ทำเอาหลายคนถึงกับต้องร้องว้าวดังๆกันไปเลยล่ะค่ะ เพราะนานๆทีจะได้เห็นนางเอกสาวอย่างญาญ่าอุรัสยา ที่ลุกขึ้นมาแต่งตัวเซ็กซี่ขยี้ใจด้วยชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว ที่สาดความแซ่บลงบน ไอ จี เสิร์ฟทีเด็ดส่งท้ายปีค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ปล่อยความแซ่บมาให้แฟนๆได้เห็นอยู่เบาๆ ทั้งภาพระยะใกล้และระยะไกล หรือไม่ค่อยจะมีภาพที่เต็มเฟรมสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ภาพเซตนี้บอกได้เลยว่าสวยเซ็กซี่มาแบบเต็มเฟรมเต็มตากันไปเลยทีเดียว และหลังจากที่หลายคนได้เห็นภาพนั้นก็ต่างพากันเข้ามากดใจกันอย่างรัวๆเลยล่ะค่ะ รวมถึงณเดชน์หวานใจก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาส่งหัวใจดวงน้อยๆให้อีกด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพทีเด็ดส่งท้ายปีเก่าด้วยบิกินี่ตัวจิ๋วโชว์หุ่นสุดปังท่ามกลางบรรยากาศสดใสของท้องทะเลเลยล่ะค่ะ ที่ใครๆเห็นแล้วก็ใจสั่นไปตามๆกันเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ